สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดเนื้อกระเทียมพริกไทยกันจ้ะ ประมาณ สามร้อยกรัมจ้ะ สองคนเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งกินเนื้อเยอะๆจ้ะ แล้วก็มีน้ำมันสำหรับผัดจ้ะ มีกระเทียมพริกไทย รากผักชีตำจ้ะ แล้วก็มีกระเทียมเจียว น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวจ้ะ แล้วก็ตั้งกระทะ เปิดไฟตั้งกระทะจ้ะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปจ้ะ กระเทียมพริกไทย รากผักชีจ้ะ ถ้าไม่มีกระเทียมเจียวก็เจียวกระเทียมก่อนเลยจ้ะ แล้วค่อยผัดรากผักชีไอ้สามเกลอนี่ทีหลังนะจ๊ะเนาะ หอมจ้ะ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว เพราะว่าทำสวนจ้ะ เลยไม่ได้ทำคลิปจ้ะ แล้วก็ทำขนมเค้กบ่อยอยู่แต่คลิปทำขนมเค้กไม่ค่อยคนมีคนดูนะจ๊ะเนาะ ก็อาจจะพูดไม่เก่ง <laughs> ทำไม่พาทำไม่สนุกกันเนาะ <laughs> ไม่มีคนทำด้วยจ้ะ ผัดพอหอมก็ใส่เนื้อลงไปจ้ะ เมนูนี้เราจะใช้เนื้อใช้ไก่ใช้หมูก็ได้เนาะจ้ะเนาะผัดพอสุกก็ปรุงรสจ้ะเนาะ ผัดพอเนื้อสุกจ้ะ น้ำแห้งหมดแล้วก็ปรุงรสจ้ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้ะ สักสองช้อนชาเนาะจ้ะเนาะ เพื่อโรยหน้าด้วยจ้ะ หรือจะไม่โรยก็ได้เนาะ ถ้าไม่โรยเราก็ใส่เพิ่มสักหน่อยเนาะก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลจ้ะ สัก หนึ่งช้อนชาถ้าชอบหวานก็ใส่เพิ่มจ้ะแต่ว่าซอสเราจะหวานอยู่แล้วจ้ะเราใส่ซอสให้เป็นสีสวยหน่อยจ้ะ ซอสซอสดำนะจ้ะเนาะซีอิ๊วดำจ้ะใส่ให้สีสวยหน่อย แล้วก็ใส่สักช้อนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะช้อนชา ช้อนโต๊ะก็ได้จ้ะเออ น้ำมันหอยสัก ช้อนโต๊ะพูนๆจ้ะ ชอบผงนัวก็ใส่ผงนัวได้จ้ะแต่เราไม่ชอบผงนัวเราก็ไม่ต้องใส่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ ซีอิ๊วขาวสัก นิดหน่อยจ้ะให้มีรสชาติจ้ะเนาะ แล้วก็ซอสปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ มันก็อร่อยแล้วจ้ะ ซอสหลายๆอย่างรวมกันจ้ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วจ้ะ เอา ผัดให้แค่มันผสมกันเครื่องผสมกันนะใช้ได้จ้ะ ตักใส่จานเลยจ้ะ ทอดไปแล้วก็หดเหลือนิดนึงเนาะ <laughs> แล้วก็เอากระเทียมโรยหน่อยจ้ะหรือว่า เราใส่พอแล้วเราก็ไม่ต้องโรยจ้ะเราก็โรยผักชีจ้ะนี่ เสร็จแล้วจ้ะ ลองทำดูจะอร่อยเนาะง่ายๆจ้ะ เชิญแซ่บจ้า Guten Appetit.